สวัสดีค่ะ มินตันดิ๊งด่องนะคะมานี่ วันนี้มินตันจะมาพูดประเด็นเรื่องตากล้องลวนลามนะคะ คือมินตันเนี่ยเห็นข่าวเพื่อนในเฟซแบบว่าโดนตากล้องลวนลามแบบจนเป็นข่าวแบบคนแชร์เยอะมาก มินตันก็เลยจะมาพูดประเด็นนี้ในคลิปนี้นะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะ คือเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยแล้วก็มีมานานมากนะคะ แต่แค่ว่าไม่ได้เป็นข่าวแค่นั้น เพื่อนที่มินตันรู้จักมานะคะ ประมาณ 7-8 คนได้ คือเขาก็เคยโดนตากล้องลวนลามถ่ายรูปอนาจารเก็บไว้นะคะ หรือบางคนโดนข่มขืนก็มีนะคะ แต่คือแค่ไม่ได้เป็นข่าว บางคนก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าบ้าง หรือบางคนก็แบบว่าไม่ค่อยกล้าเข้าสังคมบ้าง มินตันก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่หลายๆคนคิดนะคะ วันนี้นะคะมินตันก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของมินตันนะคะ ที่มินตันตามล่าฝันตั้งแต่อายุ 13-14 คือทำงานในวงการนี้แบบคนเดียวเลยนะคะ แบบว่าไม่มีครอบครัวคอย support หรือว่าคอย save ตัวเรานะคะ เคสของมินตันเนี่ยมินตันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้พี่ๆน้องๆเอาไปใช้ได้นะคะ อาจจะแบบสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ เริ่มจากมินตันเป็นคนขี้กลัวค่ะทุกคน คือในความขี้กลัวของมินตันเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยมินตันก็แบบเห็นเน็ตไอดอลสมัยนั้นน่ะเนาะคือแบบว่าเขาถ่ายรูปออกมาแบบสวยน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะคะ มินตันก็อยากจะมีรูปสวยๆอย่างนั้นนะคะ มินตันก็เลยไปถามตากล้องดูนะคะตากล้องก็บอกว่ากล้องแล้วก็เลนส์ที่เขาใช้ถ่ายเนี่ยราคารวมกันเป็นแสนเลยนะคะทุกคน ตอนนั้นคือมินตันไม่มีเงินนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมินตันเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอกดำๆจนๆมีมือถือแค่เครื่องละ 3-4 พันเครื่องเดียวนะคะ แล้วคือมินตันคิดว่าถ้าไปขอให้เขามาช่วยถ่ายเนี่ยเขาน่าจะไม่มาช่วยถ่ายหรอก มินตันก็เลย ใช้เพื่อนถ่ายรูปให้นะคะ ใครที่แบบว่าอยู่ใกล้มินตันเนี่ยมินตันก็แบบเอ้ยถ่ายรูปให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีถ้าแบบว่าเพื่อนมันแบบขี้เกียจถ่ายให้แล้วเนี่ยมินตันก็จะไปรบกวนคุณพ่อกับคุณแม่ให้ถ่ายให้นะคะ คือหลังๆเนี่ย จะเป็นแม่ที่ถ่ายให้มากกว่านะคะ แม่ก็ถ่ายไปบ่นไปนะคะ โดยที่แม่ไม่รู้เลยนะคะว่าแม่ถ่ายรูปให้มินตันทุกวันทุกวันเนี่ยคุณแม่ถ่ายเก่งขึ้นค่ะทุกคน คือแบบว่าพอมาจับกล้องปุ๊บแม่จะรู้เลยว่าอะมุมนี้นะบอกแม่ให้กดต่ำลงแม่ก็จะกดต่ำลงอะไรประมาณนั้นนะคะ มินตันก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ย เราไม่จำเป็นต้องไปถ่ายกับตากล้องที่แบบว่าเขาเรียนถ่ายกล้องถ่ายรูปมาก็ได้นี่หว่า มินตันก็เลยคิดว่าคนเราเนี่ยพัฒนากันได้ มันเก่งขึ้นได้นะคะ คือต่อให้มีตากล้องเทพๆมาถ่ายให้มินตันเนี่ย มินตันก็ไม่กล้าไปถ่ายกับเขาอยู่ดีอะทุกคน ไม่ใช่แค่กลัวตัวเองไม่สวยนะคะ ทุกคน คือมินตันกลัวคนอื่นจะมาทำอะไรมินตันมากๆเลยนะคะ แม้แต่จะเข้าห้องน้ำในที่สาธารณะนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าแบบจะมีกล้องวงจรปิดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะคะ มินตันก็เลยจะระมัดระวังตัวตัวเองเป็นพิเศษ มินตันก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมินตันจะปั้นตากล้องของมินตันเองนะคะ โดยที่มินตันขายฝันให้เขาเลยนะคะทุกคน ก็คือช่วงแรกเนี่ยทำฟรีนะ เดี๋ยวพอเพจหนูดังเนี่ยค่อยให้เงินเดือนนะพี่ <laughs> เขาก็แบบดูไม่เชื่อนะคะว่ามินตันจะทำได้เขาก็แบบคิดว่าเอ้ยเป็นญาติกันก็แบบช่วยๆกันนะคะตั้งแต่อายุ 13-14 จนปัจจุบันตอนเนี้ยคือมินตันก็ยังใช้ตากล้องคนเดิมอยู่นะคะรูปในเพจเนี่ยทุกคนสังเกตดูเลยนะคะว่ามันสวยขึ้นค่ะแต่คือมันไม่ได้สวยเทียบเท่าตากล้องขั้นเทพคนอื่นนะคะแต่คือมันจะมีสไตล์ของเขารูปของมินตันเนี่ยคือมันจะเป็นแบบโทนเดียวกันทั้งหมดเลยและไม่ใช่แค่ตากล้องนะคะทุกคนทีมงานของมินตันส่วนใหญ่เนี่ยคือไม่ได้จบสายนี้หรือว่าบางคนนี่เรียนไม่จบก็มีนะคะเขาก็แบบว่ามาทำงานกับมินตันนะคะมินตันก็ถือว่าได้สร้างอาชีพให้เขาด้วยนะคะมาปั้นไปด้วยกันนะคะเขาเชื่อมินตันมินตันก็เชื่อเขาค่ะ เพราะเหตุการณ์วันนั้นที่มินตันกลัวนะคะกลัวที่แบบว่าจะทำให้ตากล้องผิดหวังที่มินตันเป็นเด็กบ้านๆนะคะมันก็เลยเป็นเกราะป้องกันให้มินตันโดยอัตโนมัติค่ะทุกคนแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นค่ะทุกคนหลังจากที่มินตันดังจากคลิปน้องไข่ดาวนะคะ
นี่ เราไม่ใช่คนธรรมดานะ เห็นไหมว่าเราเป็นคนพิเศษสำหรับนาย
หลังจากคลิปน้องไข่ดาวดังนะคะทุกคนก็มีตากล้องทักมาชวนมินตันไปถ่ายรูปแบบเป็นร้อยคนเลยค่ะแบบทักมาทุกวันทุกวันทุกวันนะคะไม่ใช่แค่ทักมาถ่ายรูปอย่างเดียวนะบางคนขอจ้างมินตันนะคะแบบเป็นหลักหมื่นเลยนะคะหรือบางคนก็ชวนไปจัดทริปถ่ายนะคะจัดทริปในที่นี้ก็คือจะมีตากล้องหลายๆคนมาถ่ายเราทีเดียวนะคะแต่ว่ามินตันไม่ได้ตัดสินใจไปถ่ายกับใครเลยนะคะเพราะว่ามินตันกลัวนะคะมินตันมารู้ทีหลังนะคะว่ามีตากล้องหนึ่งในคนที่เคยชวนมินตันนะคะเขาได้ไปถ่ายรูปกับเพื่อนมินตัน และเขาก็คุกคามเพื่อนมินตันและเพื่อนมินตันก็เอามาบอกมินตันนะคะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นเพื่อนของมินตันเหมือนกันนะคะเขามาเล่าให้มินตันฟังนะคะก็คือเขารับถ่ายรูปเป็นแบบจัดทริปนะคะแล้วเพื่อนของมินตันเนี่ยก็โดนตากล้องเนี่ยบังคับให้แก้ผ้าแล้วก็ถ่ายรูปแลกกับเงินหลักพันนะคะแต่ว่า ทำลายอนาคตเราทั้งชีวิตเลยทุกคนลองคิดดูนะคะสมมติว่าถ้ามินตันไม่กลัวอะไรเลยนะคะแล้วมินตันตัดสินใจไปถ่ายรูปกับตากล้องนะคะแล้วมินตันไปเจอแจ็คพอตเจอเหตุการณ์ที่แบบที่เพื่อนมินตันเจอนะคะทุกคนคิดว่าสภาพจิตใจของมินตันตอนนี้จะเป็นยังไงเหรอคะมินตันจะยังทำงานด้านนี้ได้อยู่หรือเปล่าและไม่ใช่มีแค่ตากล้องนะคะทุกคนก็มี MV เข้ามาด้วย MV แรกในชีวิตของมินตันเลยนะคะก็คือเพลงของพี่อิลสลิกนะคะพี่โต้งอิลสลิกนั่นเองส่วนตัวของมินตันเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่จะรับงานเนี่ยมินตันก็บอกกับทีมงานพี่เขาเลยว่า ถ้าจะไปเนี่ยขอให้แม่ไปด้วยนะมินตันจะให้แม่ไปด้วยแล้วก็นอนห้องเดียวกันกับแม่นะจะอยู่ติดกับคุณแม่ตลอดเวลาค่ะมินตันจำได้เลยเหตุการณ์ตอนนั้นเขาบอกว่าคือรถมันเต็มแล้วถ้าจะให้แม่ไปเนี่ยคือจะต้องหักจากเงินค่าจ้างค่าตัวของมินตันนะมินตันก็แบบโอเคได้เลยหักได้เลยแต่ขอให้แม่มาด้วยนะคะแล้วไม่ได้มีแค่ MV นะคะทุกคนยังมีผู้กำกับทักมาด้วยค่ะคือเขาทักมาจะให้มินตันไปเป็นนางเอกหนังเลยนะคะเล่นกับนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังช่วงนั้นนะคะแต่ว่า มีฉากเลิฟซีนนะคะซึ่งตอนนั้นมินตันก็แบบ อายุแค่นี้เราจะไปเล่นฉากเลิฟซีนแล้วเหรอ <laughs> ทุกคนคะคือมันเป็นฝันเลยนะคะแบบว่าได้เล่นหนังแล้วก็ได้เล่นกับดารานักแสดงผู้ชายที่แบบว่าดังมากๆเลยนะคะมันตามฝันของเราเป๊ะๆเลยอะแต่ในฝันของเราอะมันไม่มีฉากเลิฟซีนค่ะทุกคนหรือไม่ต้องมีฉากเปลืองตัวหรือว่าโป๊อะไรทั้งนั้นมินตันจะต้องชั่งใจนะคะว่า 1. เชื่อผู้กำกับ แต่ว่าจะต้องมีฉากเลิฟซีนมีฉากโป๊หรือเชื่อตัวเองนะคะที่มินตันเชื่อว่าในอนาคตจะต้องทำได้ด้วยตัวเอง และมินตันก็ได้เลือกเชื่อ ตัวเองนะคะ <laughs> เพราะว่ามินตันทำอะไรด้วยตัวเองมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะจนทุกวันนี้มินตันก็ยังไม่เคยเห็นหนังเรื่องนั้นเลยนะคะถ้าวันนั้นมินตันตัดสินใจรับไปถ่ายหนังเรท18 บวกแล้วก็มีฉากเลิฟซีนนั้นนะคะ มินตันยังไม่รู้เลยว่ามินตันจะเจออะไรในห้องนั้นนะคะมันอาจจะเป็นฝันร้ายของมินตันก็ได้แล้วทุกวันนี้นะคะมินตันเชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็อยากจะเป็นเน็ตไอดอลอยากเป็นดาราอยากจะมีผลงานหนังเป็นของตัวเองหรือว่าอยากมีรูปสวยๆที่คนแชร์เยอะๆลงนะคะซึ่งผู้กำกับที่ไม่ดีหรือว่าตากล้องที่ไม่ดีชั่วๆพวกนี้นะคะเขาก็ใช้ตรงจุดนี้แหละตรงความฝันของพวกเราเนี่ยแหละมาหลอกล่อนะคะทุกคนโดยเฉพาะเด็กๆวัยใสที่ยังอ่อนต่อโลกนะคะอันนี้คือจะโดนหลอกง่ายมากเลย แล้วก็บางคนนะคะที่เห็นแก่เงินอยากได้ชื่อเสียงนะคะอันนี้คือเพื่อนของมินตันเนี่ยก็ยอมรับตรงๆเลยนะคะว่ามันเป็นกรณีนี้แต่สุดท้ายเขาก็โดนหลอกนะคะการตัดสินใจของเขาตอนนั้นก็กลายเป็นทำลายความฝันของตัวเขาเองนะคะทำให้กลายเป็นว่าสภาพจิตใจของเพื่อนมินตันนี่คือแย่ไปเลยซึ่งความกลัวในวันนั้นกับความชอบที่จะทำอะไรด้วยตัวเองที่ติดมาจนถึงทุกวันนี้ของมินตันคือมันสนุกนะคะทุกคนกับการที่มินตันได้คิดคอนเทนต์เองถ่ายเองอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มันสบายใจนะคะทุกคนกับการที่ทำงานกับทีมงานที่เขาไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกแต่ว่าเราสบายใจที่จะทำกับเขานะคะแล้วก็ คิดงานทำงานไปด้วยกันนี่แหละค่ะคือมุมมองแล้วก็วิธีการป้องกันตัวของมินตันจากพวกโรคจิตที่มินตันทำงานที่ตรงนี้มาตั้งหลายปีแต่ก็ไม่เคยเจอเลยนะคะน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นรุ่นหลังของมินตันแล้วนะคะที่แบบว่าอยากจะทำงานในด้านนี้อยากจะเป็นเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ เอาประสบการณ์ของมินตันไป ปรับใช้นะคะคือกล้าในสิ่งที่ควรจะกล้ากลัวในสิ่งที่ควรจะกลัวนะคะกล้าทำอะไรด้วยตัวเองค่ะกล้าที่จะลุกขึ้นมาสู้กล้าที่จะฝึกฝนด้วยตัวเองกล้าที่จะลองผิดลองถูกกล้าที่จะทำอะไรด้วยตัวเองนะคะไม่ต้องกลัวความล้มเหลวนะคะทุกคนรูปวันนี้คลิปวันนี้ถ่ายไม่สวยฝึกไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็สวยนะคะส่วนกลัวในสิ่งที่ควรจะกลัว คนแปลกหน้าเนี่ยกลัวเยอะๆเลยค่ะคือเราไม่ได้รู้ใจเขาว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะกลัวไว้เยอะๆดีที่สุดอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ทำให้เราสนิทกับใครก็ไม่รู้ได้ง่ายมากขึ้นนะคะแต่ว่ามันทำให้เราไม่มีเกราะป้องกันกับเขาเลยนะคะมันก็เหมือนเป็นดาบสองคมนะคะทุกคนที่ทำให้เราสนิทกับคนในอินเทอร์เน็ตเนี่ยง่ายขึ้นแต่ว่าเราก็มีเกราะป้องกันกับเขาน้อยลงนะคะเพราะว่าเราก็สนิทกับเขาด้วยตัวหนังสือแค่นั้น อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของมินตันนะคะถ้าสิ่งที่มินตันพูดมันไม่ถูกหูใครหรือว่าไม่ถูกต้องสำหรับใครบางคนมินตันก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะคือมินตันก็รู้นะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะแต่ว่าความคิดแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ปกป้องมินตันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะเผื่อว่าจะไปเป็นประสบการณ์ให้กับใครได้บ้างหรือว่าบางคนเอาไปดัดแปลงให้เข้ากับตัวเองได้ก็ดีนะคะสมมติว่าถ้าจำเป็นจะต้องไปถ่ายกับตากล้องที่เราไม่ได้สนิทด้วยจริงๆนะคะก็พยายามหาเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องไปเป็นเพื่อนก็ดีนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็ได้นะคะในกรณีที่แบบว่าไม่กล้าเข้าหาคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่เห็นด้วยนะคะคือไม่ได้ผิดนะคะทุกคนแต่เขาก็ถูกในมุมของเขานะคะที่แบบว่าเป็นห่วงเราเพราะว่ากลัวจะเจอเหตุการณ์อย่างที่มินตันเอายกมาพูดในประเด็นนี้นะคะแต่เราก็พยายามทำให้เขาเข้าใจเนาะเพราะว่า ไม่มีใครที่จะเชื่อใจได้เท่าคุณพ่อคุณแม่เราแล้วแหละก็จบไปแล้วนะคะกับประเด็นการป้องกันตัวเองจากตากล้องคุกคามในแบบของมินตันนะคะก่อนจะจบคลิปนะคะมินตันมีโชว์การแสดงเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูค่ะ มานี่ดื้อทั้งคลิปเลย นี่ ทุกคนเตรียมรับชมการแสดงนี้ได้เลยนะคะโอ้ยยืนก่อนเตรียมที่เราซ้อมกันมา
Nope.
โอ้ยอย่าทิ้งตัวดิ 1 2 3สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากโดนช้อนเกงอยากโดนแทงไม่ไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยอยากคานไปกันโอ้โห ขอโทษเอาใหม่ปติ๊กตึงเข้ามารับกู1669เข้ามารับกูสิเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสัตว์เข้ามาตัดกูหน่อยดิหนู ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ